อนิเมะแฟนตาซี เดี๋ยวน้องๆทุกคนนะฮะ ผมจะให้พวกคุณได้ดูอะไรบางอย่าง มันคือความลับเบื้องหลังการสุ่ม trait ที่ dev ทุกเกมไม่อยากให้คุณรู้ อีก 18 roll จบที่อเดฟดูนะดูนะ 14 15 16 17 18 อีก 11 roll powerful 2 ไม่รู้ น้องๆบอก อุ้ยมั่วเลยไอ้เฮียนี่แม่งขี้มั่วขี้โม้8 9 10 11 คนเฮียอะไรมันจะทายถูกสองรอบวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณต้นกล้ากูมาแล้วมาเฮ้ยคุณต้นกล้าลองทำนายทายทักผมนี่แล้วพวกมึงจะรู้ถึงสัจธรรมอีก 18 roll จบที่อเดฟดูนะดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18อ้าวมึงเห็นไหมอันนี้มันออกง่ายคุณอันนี้มันออกง่ายเฮ้ยอันนี้อาจจะแบบเอ้ยมั่วถูกหรือเปล่าน้องๆสงสัยแบบว้ายไอ้นี่แม่งพ่อหมออะไรไม่รู้เรื่องโม้ไปเรื่อยเกมมึงออกอเดฟง่ายอยู่แล้วขอแบบเลขประหลาดประหลาดสักตัวหนึ่งอะแบบเฮ้ย12 11จะได้อะไรแล้วน้องๆจะรู้น้องๆจะเบิกเนตรเบิกบานบานเป็นดอกไม้เลยงานนี้ YuzuBux ร้านบริการ gift game pass rate ดีบริการเร็ว gift ได้ทุก map ใน Roblox เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยมาแล้วนี่แบบมาแบบสุ่มจัดๆอีก 11 roll powerful 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 น้องๆบอกน้องๆเริ่มอ้าปากค้างแล้วแบบคนเหี้ยอะไรมันจะทายถูกสองรอบวะเมื่อกี้มันทายอเดปแม่งก็ถูกมันทาย powerful 2แม่งก็ถูกโอ้ยมึงเตรียมการแบบเนี้ยมึงเตรียมการลิก32 โลข้างหน้าได้อะไรเลนหนึ่งเอาแล้ว32 โลนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32เป็นไงสัตว์พวกมึงคิดว่าเขาโม้อยู่หรือเปล่ามันถูกกำหนดไว้แล้วไม่คือจะกี่โลก็ช่างอะ แต่เมื่อไหร่มันจะเป็นลุง Lawabux ร้านให้บริการ gift game pass รับกดผล Blox Fruits Robux แบบ VIP Server และ ID Pass ตัวละครเทพๆ map Blox Fruits และบริการ Roblox อีกมากมายใครสนใจใช้บริการลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย ดูเจ้าตัวดูเจ้าตัวดูคนทำนาย แต่โอเคเขาเป็น dev เขาเป็น dev อันนี้พูดยาก เฮ้ยท่านมหาจอมเวทกูรอมึงอยู่นะ อย่างน้อยใบ้อะไรมาสักคำหนึ่งใบ้อะไรมาหน่อยว่าเฮ้ยเซิร์ฟนี้มันดูมีอนาคตปะวะอะไรเงี้ยมีอนาคตอยู่ไอ้เหี้ยไปแล้วกูไปกูพูดเลย ถ้ามึงพูดแม่งมีอนาคตแบบนี้กูไปไอ้สัตว์ไม่รู้ไม่ว่ามันจะกี่โลก็ช่าง กูว่ามา ท่านมหาจอมเวท อนาคตของเราแม่งไม่เหมือนกันอนาคตผมป้า ยังไอ้ผีนี่หนักเลยไม่เอาไม่ work ไม่ work เชี่ยอนาคตของเราอะ ท่านมหาจอมเวทไอ้เหี้ยมึงมามึงเหี้ยอะไรนักหนาวะกูไม่เอาเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวนะโอ้โหคิดแม่ง 0.175 คำว่าพอมีอนาคตของเขามันหมายความว่ายังไงวะคำว่ามีอนาคตของเขามันหมายถึง 0.175 ป่ะวะหรือเขาหมายถึง 0.1 เชี่ย กูไปท่านมหาจอมเวทต้นกล้ากูพูดมา อันแน่แล้วทำเป็นไม่พูดท่านมหาจอมเวท คารวะนะ ช่องล่างต่อเหรอไอ้เหี้ยมันก็จะเกินไปหรือเปล่าว่ากูมา เฮ้ย เฮ้ย ท่านมหาจอมเวทนี่มันคืออะไรกันเล่า UG Phone แอป Cloud Mobile ขวัญใจชาว AFK หมดปัญหาค่าไฟแบตเตอรี่มือถือเสื่อมและความไม่เสถียรของอินเทอร์เน็ตสิ่งที่ต้องทำคือแค่เปิดแอป UG Phone แล้วก็ AFK นะครับจากนั้นปิดคอมปิดมือถือนอนได้เลยนะครับนอกนั้น UG Phone จัดการให้ราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นใครสนใจสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับผมและสามารถติดตามข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆนะครับได้ที่กลุ่มนะครับผมและเพจ Facebook นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เริ่มมีกำลังใจว่ะ กูแบบขอแค่คำเดียวอ่ะพูดแค่คำเดียวว่าเซิร์ฟนี้ดูพอมีอนาคตกูไปเลยไม่ว่ามันจะคืออะไรความไว้เนื้อเชื่อใจครับน้องๆ
A few moments later.
อ้าวเอาดิเอาอะเขาดิท่านมหาจอมเวทคุณแอบปรับ rate ออกประตูให้ผมหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยทำไมเล่นไม่กี่ตามันออกเลยแบบเนี้ยเออดีว่ะเรามีพันธมิตรเป็นท่านมหาจอมเวทนะครับน้องๆรู้งี้กูให้ท่านมหาจอมเวทดูดวงให้กูหลังจากที่กูได้ตัวยูตะมาดีกว่าวะเฮ้ยคุณพร้อมนะกูเปิดนะกูเปิด โยสนี่โอ้โหอัตรา 100% เฮ้ยเลือดมอนไม่เยอะนะว้ายเลือดมอน300เหี้ยไอ้เหี้ยยังกือกูเหลือเชื่อนี่มึงดูถูกกูกันเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้เลือดมอนเป็นไงบ้างฮะ ก็เริ่มเยอะโอ้โหเฮียแม่งมันก็เหมือนจะยากเหมือนกันแต่ว่าไอ้เฮียคือ wave แรกออกมามอนแม่งเลือดแม่งอุบาทมากเลือดอ๋อโอเคมันได้ตกใจหมดเลยกูนึกว่ากูดวงดีเฮียมันอัตราออก100เฮ้ยท่านมหาจอมเวท เชื่อผมว่ามันได้คลิปเต็มเว้ยคุณลองมาดูดวงให้ผมสักรอบหนึ่งดิ <laughs> มีรีโล44กับไอ้เซิร์ฟเนี่ยไอ้ล็อบบี้อันเนี้ยว่าดูแล้ว มันมีอนาคตหรือเปล่าว่าอะไรประมาณเนี้ยผมขอแค่คำเดียวคำพูดเดียวเท่านั้นนี่ละแม่งมาไงไอ้เหี้ยท่านมหาจอมเวทอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนเชี่ยพูดอย่างนี้แม่งมันพูดยากมากเลยว่ะผมไม่สามารถคาดคะเนคาดการได้ว่ะอนาคตอันใกล้ไม่ดีนักมีลุ้นหากไปไกลท่านมหาจอมเวทพูดแบบนี้เนี่ยแปลว่า40 โล40 กว่าโลที่ผมมีตรงนี้มันไม่พอใช่ไหมท่านมหาจอมเวทมีพลังใช่ไหมผมก็มีเหมือนกันพลังของท่านอาจจะเป็นการดูดวงแต่พลังของผมคือการกด3จุด shutdown เซิร์ฟเวอร์ท่านมหาจอมเวท มาดูอีกรอบ <laughs> มาดูดวงให้ผมอีกรอบหนึ่งเนี่ยเด็กๆรอท่านมหาจอมเวทอยู่นะโอ้โหทุกคนนี่แบบว่า กล่าวคำสรรเสริญเรียกร้องเยินยอหาท่านผู้นั้นเชี่ยมาว่ะท่านมหาจอมเวทกูมาอีกแล้วว่ะเฮียเขาบอกไอ้สัตว์เลยไม่ได้ว่ะลูกศิษย์ลูกหาเรียกร้องขนาดนี้ใครมันจะไปอดใจไหวกันเล่าท่านมหาจอมเวทกูกำลังคำลูกประคำอยู่เนี่ยลองดูว่า อนาคตมันเป็นยังไงนะ อนาคตมันเป็นยังไง40 กว่าจบอเดฟไอ้เฮียพูดงี้ไอ้สัตว์จบเดเฮียกูแม่งไม่เอาแล้วไอ้สัตว์กูไปแล้วไอ้เฮียไม่โกรธแล้วท่านมหาจอมเวทเขาบอก40 กว่าจบอเดฟแต่ผมมี44อะเด แบบนี้ไปดิ ไปแบบไม่คิดชีวิตเลยอะ ไปแบบไม่คิดชีวิต อ้าวเฮียอุ้ยเฮียอเดฟมึงเยอะไปเปล่าอุ้ย อะไรอ่ะบอกจบอเดฟแล้วมาจบเลนได้ยังไงโอ้แบบนี้คุณทำนายผิดนะโอ้แบบนี้เสื่อมศรัทธากันหมดเลยนะตัวพิติกได้3เชียร์กูมี1ดีโลตรงนี้1ดีโลนี้อนาคตเป็นยังไงบ้างครับท่านมหาจอมเวทคุณสามารถกู้ชื่อเสียงความศรัทธาความเลื่อมใสของเหล่าศิษย์สาวกคุณได้จากการทำนาย1ลีโลนี้ตีเร็วสีฟ้าเลยครับ เฮ้ย แม่งก็แม่นท่านมหาจอมเวทท่านมหาจอมเวทผมมีคำถามผมมีคำถามถ้าผมกด best deal อ่ะอนาคตผมมันเป็นยังไงบ้างวะมันจะแบบ มันจะมืดบอดมืดมนหรือว่ามันจะอะไรอย่างใด 20% รุ่ง 80% ร่วงเหรอเชื่อแบบนี้ผมก็จะใช้พลังของผมเหมือนกันผมดีดนิ้ว เนี่ยมา เรา reset จักรวาลแล้วถ้ามหาเทพโอ้ยถ้ามหาเทพมึงรีบมาเลยนะรอบนี้พลังงานมันมัวมัวเหรอเอาชิบหายแล้วพูดงี้มันแปลกๆกันดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรีจักรวาลอีกรอบดีกว่าเหี้ยอนาคตมันมัวมัวแบบนี้เหี้ยกูต้องดีดนิ้ว นึกถึงชาติปางก่อนเดี๋ยวเขากำลังรำลึกอยู่ว่า ดวงมันเป็นยังไงนะเซิร์ฟนี้พลังงานมืดค่อนข้างรุนแรงแนะนำ reset ใหม่ <laughs> ไอ้เหี้ยพูดงี้กูไม่คิดเลยตัดกูรีเซิร์ฟ ผมรอฟังคำทำนายอยู่นะครับเฮ้ยเซิร์ฟนี้รุ่งเหรอเชี่ยกูว่ากูมาละกูว่ากูไปว่ะเชี่ย let's go ว่ะนี่เลยกูไปเลย อ่ะนี่ท่านมหาจอมเวทเล่นกูแล้วอ่ะนี่ท่านใช้ Reality Stone ในการเปลี่ยนความเป็นจริงอย่างนั้นเหรอท่านเปลี่ยนความเป็นจริงในสิ่งที่ตาเราเห็นเป็น799ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือ 23,999 อย่างนั้นเหรอ ชิบหายแล้วท่านมหาจอมเวท ถ้าโอเคอันเนี้ยแม่ง49999ชัวร์อนาคตผมยังสดใสอยู่หรือเปล่าตอนนี้สดใสอ้าวเหี้ยกูไปเราเป็นศิษย์อะเราควรจะเชื่อฟังคำของอาจารย์กูไปมากูมา100 โลลุย let's go ดิวะกูกดแบบสดๆตอกสดๆไปกูกดแบบไม่คิดไม่ยั้ง สักพักท่านมหาจอมเวทหลอกกูไม่เอานะไม่ได้นะ เฮ้ยเรามาครึ่งทางแล้วเฮ้ยเฮ้ย เชื่อมันเสือกมาเป็นอันนี้ดิชิบหายแล้วคำว่าลุงของเขามันคืออะไรวะคำว่าลุงของเขามันคือ 0.15 หรือเปล่าวะเราต้องตีความว่ะเชี่ยกูแม่งรุ่นใหญ่อะเดไอ้เหี้ยกูว่ากูไปดิ เหี้ยกูแม่งไป หลอกกูไม่สำเร็จหรอกหลอกกูไม่สำเร็จ 99% of gambler quit before they win big เว้ย